สวัสดีค่ะทุกคนบาสค่ะ อยู่ในช่องของตุ๊ดจ๋าพาตะลุยนะคะ ทุกคนซึ่งจะบอกว่าไม่ได้อัดคลิปนานมากนะคะ ก็ต้องตื่นเต้นอยู่เนาะค่ะทุกผู้ชมก็วันนี้นะคะ ชื่อรายการว่าหนูหิวค่ะ ซึ่งหนูหิววันนี้นะคะ ทุกคนค่ะจะเสนอเมนูยำมะม่วงนะคะ คุณผู้ชมเป็นกุ้งสดด้วยนะท่านผู้ชมค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันดีกว่าว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นแบบไหนอูมามิยังไงกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ตอนนี้บาสมาทำคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บาสด้วยนะคะ วันนี้ขอเป็นแบบว่า top top อย่างนี้ก่อนนะคะทุกผู้ชมค่ะคลิปต่อไปค่อยแบบค่อยเอาเวอร์แล้วกันเนาะเวอร์มีแน่นอนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้คือข้าวโพดนะคะ ทุกคนบาสก็จะใส่จานคือมันไม่มีจานอ่ะอ่ะใส่อันเดียวพอเนาะให้ดูเป็นพิธีแล้วกันเนาะส่วนอันนี้คืออันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นปลาร้ากรอบนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันกรอบมากๆอ่ะไงโรยไปเลยค่ะ เวอร์ไหมล่ะเวอร์ไหมล่ะนะคะ มาทุกคนเรามาเริ่มกินคำแรกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนคือจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเราไม่ได้นั่งหน้ากล้องแบบนี้มานานมากแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะคลิปเรียวเหมือนเดิมค่ะ อย่างแรกนะคะทุกคนกุ้งสดเยิ้มๆเลยค่ะ กุ้งสดนะคะคุณผู้ชมนี่เลยเห็นปะดูดิ เข้าใจว่าความปังปุริเยป่ะแม่อร่อยมากนะคะอร่อยจริงนี่อันนี้คือมะม่วงนะคะ อือ อืม ยังไงแม่อร่อยมากกุ้งสดนะคะ อือ อ่ะเลิศนะเลิศปังปุริเยมากอร่อยเป็นไงหนูหิว อี พี หนึ่งเอา เต็มสิบไหมฮะอืมเลิศอืมดีแต่อิ่ม อืม อืม อร่อยมากเลิศ ปลากรอบค่ะอืมมันมันเลิศมากบอกว่าเลิศคือเลิศร้านยำเนี่ยกินนานมากนะคะอืมดูกุ้งคลิปนี้ไม่ได้พร้อมเลยนะคะทุกคนดูกุ้งดิ อือ นี่นะคะวุ้ย เลิศดีดอกดีมากนี่หนูหิว ขมวบให้ ติบติบไหมฮะขอโทษนะคะ ไม่เข้าเลยอีดอกไม่เข้าเลยค่ะ ช่วงนี้ปีตังมากเลยนะคะทุกคนค่ะพลบัตได้รับโบนัสจากแอดจุดๆๆๆที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีเกมหลากหลายคุณเลือกเล่นมากเลยค่ะทุกคนค่ะรายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะท่านผู้ชมโอเคทุกคนอย่าบัตขอลาตัวไปก่อนนะคะหนูหิว อี พี นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็น อี พี แรกเราก็แบบอย่างนี้หน่อยแต่ อี พี ต่อไปมึงปังแน่นอนต่อ อี พี จะนั่งกินแบบนี้ก่อน อี พี ต่อไปจะมีพงมีพอแบบเวอร์แน่ๆนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้บัตขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย